ที่บอกไปเปิดที่งานแต่งของ
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นการเดบิวต์เลยครั้งแรกในชีวิต
เขาไม่ Amazing เลย
อ๋อไม่ใช่ตาไผ่เห็นจากที่บ้านเลย
เห็นแล้ว
คือพี่ไผ่ไปที่บ้านตาลอะที่แพร่เนาะตาลจะกลับบ้านทุกๆเทศกาลคือทุกคนจะเห็นเพราะว่าตาลจะล็อกคิวไว้เลย เพราะว่าแบบ ขาเรารอเยอะ ขาเรารอเยอะ เรามีวงหลายวงที่แบบว่ารอเราอยู่ รอเราแบบ welcome to แพร่อยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็เลยบอกผู้จัดการว่าคงไม่สามารถรับงานแบบช่วงเทศกาลได้จริงๆเพราะว่าเราไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังเดี๋ยวคนรู้สึกว่ายายนี่ดังแล้วเปลี่ยนไป
ยายนี่ดังแล้วเปลี่ยนไป
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องซดลู่ซดลาบได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้ค่ะไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พาผู้ชายไปด้วย ผู้ชายเราก็ค่อนข้างที่จะว้าวซ่าในแบบว่าโอ้ skill ของแม่ยิงบ้านเฮาอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็เลยบอกว่าอ๋อเออปกติกินอะไรกันเหรอครับอะไรเงี้ยแถวบ้านเราเขาก็จะแบบมี welcome drink ให้ตาไผ่อะไรอย่างเงี้ยเป็นน้องน้ำใสนางก็กินแล้วทุกคนก็แบบน้องกินน้องต้องขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยตาไผ่เป็นลูกรักใช่ตอนนี้ แล้วนางก็เลยบอกว่าอุ้ยอันนี้คืออะไรล่ะครับก็เลยบอกว่าเนี่ยจ้ะฉันเดบิวต์ด้วยอันนี้ ผู้หญิงทุกคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสาวๆอาจจะเดบิวต์ด้วยการแบบจิบไวน์แบบหรือว่าอันเบาๆสามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอ้า no สามเปอร์เซ็นต์ยัง ค่อนข้างโอเคเขาก็เลยแบบว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่เมาแล้วน้องยังไม่ไปสักที คือจริงนะทุกคนไม่ได้อยากเกิดมาเป็นคนแบบ มันไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเรามาพูดว่าเราเป็นคนคอแข็งหรือว่าอะไรอย่างไงนะแต่มันเราพยายามที่จะกินทันเพื่อนตลอดเพราะว่าหารเท่ากัน
เพราะว่าหารเท่ากัน
เข้าใจไหม